ประธานพรรคเพื่อไทยเสนอตั้งรัฐบาลเฉพาะกาล ร่วมกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประเทศ พลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานพรรคเพื่อไทยบรรยายพิเศษให้กับสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศในหัวข้อแนวทางนำความสงบสุขมาสู่แผ่นดิน โดยพลเอกชวลิตกล่าวว่าจุดอ่อนของประเทศไทยคือไม่มีระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงซึ่งส่วนตัวเห็นว่าสถาบันที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างประชาธิปไตยให้กับบ้านเมืองคือสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่คนไทยทั้งประเทศเคารพรักและเทิดทูนซึ่งปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยขณะนี้ถือว่าเป็นปัญหาหลักของชาติที่นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นและกระบวนการต่อสู้นั้นมีหลายรูปแบบทั้งบนดินและใต้ดิน ดังนั้นจึงเสนอทางออกของปัญหาความขัดแย้งขณะนี้ด้วยการยุบสภาทันทีหรือในกรอบเวลา เก้าสิบ วันเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมา โดยการนำทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อเร่งสร้างความเป็นประชาธิปไตยและแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเพราะหากปล่อยให้ปัญหาบานปลายนานวันยิ่งจะแก้ยากซึ่งหากรัฐบาลเฉพาะกาลสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วขอให้ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน
เมื่อไม่มีประชาธิปไตยแล้วก็มีความขัดแย้งในสังคมมันโดยตลอดเพราะมันไม่เป็นการปกครองที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ในการแก้ไขปัญหาทุกคนก็รู้แล้วต้องแก้โดยรัฐบาล เพราะว่ามันมันมันไม่มีทางอื่นแล้วจะให้ทหารกลับมาแก้อีกก็คงไม่ไหวอีกแล้ว ต้องแก้โดยรัฐบาล ต้องแก้ให้ได้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่จะเหมาะสมในการแก้ไขปัญหาเรื่องความขัดแย้งจึงเป็นรัฐบาลที่จะต้องมาจากทุกฝ่าย เข้ามาจากทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองที่มีความขัดแย้งเองมาร่วมกันเลิกคิดกันที เลิกคิดว่าถนนฝุ่นกูยังสร้างไม่เสร็จกูต้องสร้างให้เสร็จ เลิกคิดกันทีว่าอ่างน้ำอันนี้มันโอ้โหมันใหญ่โตโมโหลานไอ้อะไรอะรถไฟฟ้าอันนี้มันต้องไอ้เสร็จก่อนถึงจะมา ไม่ได้ ท่านต้องมาร่วมกันแล้วเลิกปัญหาทั้งอื่นทั้งหมดมาแก้ปัญหาพื้นฐานหรือสำคัญที่สุดของชาติมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของชาติตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นรัฐบาลที่มาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะใช้เวลาครึ่งปีหนึ่งปีปีครึ่งสองปีอะไรก็แล้วแต่แก้ความขัดแย้งให้ได้โดยเอาผู้คนมารวมกันให้หมด มาร่วมกันนั่งร่วมกันเราทุกคนจะได้คิดว่าเฮ้ยเราเลิกคิดถึงเรื่องพรรคเรื่องพวกเรื่องอะไรทุกอย่างวันนี้บ้านเมืองเราต้องการความสมานฉันท์มารวมกัน รัฐบาลนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะการการอะไรการแก้ไขปัญหา
พลเอกชวลิตกล่าวด้วยว่ากระบวนการทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มมาจากการเจรจาจากทุกฝ่ายเพราะต้องตกลงกันในเรื่องของกรอบเวลาในการยุบสภาจึงจะสามารถดำเนินการตามข้อเสนออื่นๆได้ อย่างไรก็ตามพลเอกชวลิตยังเชื่อมั่นว่าจากเหตุการณ์ความรุนแรงหลายครั้งที่ผ่านมาจะไม่ทำให้ทหารใช้ความรุนแรงในการเข้าควบคุมหรือสลายการชุมนุมของประชาชนอีก